สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดของน้องๆ Baby Monster เมื่อวานนี้ ขอย้ำว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยภายในวันเดียว ใครที่ตามส่อง Twitter แบบ Real Time เมื่อวานนี้แล้วพลาดไปเพียงวินาทีหรือตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะแอดได้รวบรวมทั้งหมดให้ง่ายๆในคลิปนี้แล้วค่ะ อ่ะ เริ่ม หลังจากที่น้องๆแยกกลุ่มเป็นแชร์เป็นไลน์บวกสาวไทยภริตา และอีกกลุ่มหนึ่งเป็นฮันกุกไลน์บวกสาวไทยชิกิต้าเพื่อไปทำภารกิจนั้น ต่อมาทุกคนก็ได้เดินเข้าไปในร้านอาหารด้วยค่ะ น่าจะแวะทานข้าวกันก่อน ตอนเดินออกจากร้านอาหารก็ยกมือไหว้พี่ๆพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ เบมอนยกมือไหว้กันทุกคนนำทีมโดยพี่ AHYEON โขกหัวปักปักปักน่ารักมาก แล้วน้องๆก็ไหว้ตาม ข้างนอกร้านก็มีรถ City Sightseeing Bus จอดรออยู่ ตอนแรกแฟนๆอุตส่าห์ดีใจ นึกว่าน้องๆจะได้นั่งตากแอร์เย็นๆบนรถชมวิวกรุงเทพไป ที่ไหนได้ เบมอนนั่งเปิดประทุนท้าลมท้าแดดประเทศไทยไปเลยค่ะ แต่เด็กๆก็ใช่จะแคร์สนใจแต่จะทักทายแฟนๆมากกว่านะคะ น่ารักที่สุด RORA และ AHYEON นั่งคู่กันด้านหน้า ด้านหลังเป็นเจ้าชิกกิกับ HARAM ทักทายยกมือไหว้ทำท่าสรังเงโยทำมือมินิฮัตถือด้วยเงอเงอเงอส่วนอีกกลุ่มน้องแพร ASA และ RUKA เดินลงจากรถไปคงจะต้องแยกย้ายกันไปทำภารกิจประจำทีมนะคะ
Okay.
หลังจากนั้นแฟนๆ ก็ได้เห็นน้องๆเบมอนมากับชุดชาย ไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา นำทีมลงเรือมาโดย RORA ยกมือไหว้ตอบพี่พนักงานแล้ววิ่งจุดจุดจุดขึ้นฝั่งไป ช่างต่างกับเจ้าชิกเกะที่ลงเรือมาแบบเซเซเปเป โอ้ยเป็นห่วงจังเลย เมาเรือหรือเปล่าลูก นี่ทั้งขึ้นรถลงเรือตากแดดทั้งวัน พี่ AHYEON ก็ยื่นมือมาจะช่วยพยุงน้องสองคนนี้ดูแลกันตลอดเลยจริงๆนะคะ ฉันชอบจัง ถึงกระนั้นเจ้าชิกกิของพวกเราก็แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ทันไรก็ไปซื้อชามุกมากินต่อเลยค่ะ เดินถือลงมาคนละแก้วคู่กับ HARAM ชุดไทยกับชามุก เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากัน คนไทยกับชามุกมันตัดขาดกันไม่ได้จริงๆ ใครได้ดูดสักจุดสองจุดเป็นต้องติดใจ ซึ่งพอได้เห็นน้องๆใส่ชุดไทยแล้วก็ต้องให้คะแนนกันสักหน่อย มีร้อยให้ล้าน มีล้านให้ล้านล้านไปเลยค่ะ เพราะเบมอนสวยมาก สวยหยาดฟ้ามาดิน ไม่ได้อิงไม่ได้อวย งดงามจนละสายตาไม่ได้ ยกขบวนความขาวแปลงโฉมมาตกแม่ไทยแบบ 100% ซึ่ง AHYEON มาในชุดสีชมพูม่วง RORA สีน้ำเงินฟ้า HARAM สีเขียว ชิกิต้าสีทองและแดง RUKA สีม่วง ASA สีชมพูสวยหวานมาก น้องภริตาดังรัชนิกุลคุณหนูท่านหนึ่ง ใส่สีขาวทั้งชุดบริสุทธิ์มากเลย มาถึงช่วงเย็นเบมอนในลุคชุดไทยแบบครบทั้ง 7 คนก็ไปยืนถ่ายคอนเทนต์กันหน้าไอคอนสยาม Oh my god ทุกคนสวยมาก สวยที่สุด นี่มันนางในวรรณคดีชัดๆ ประหนึ่งลูกสาวทั้ง 7 ของท้าวสามนกับนางมนทา โอ้ยแอดสิ้นแล้ว ฉันจะตุยพวกเธอ รวมกัน7คนแบบนี้มันปังมาก มันทรงพลังสุดๆ สมพระเกียรติองค์หญิงเล็กทั้ง7แห่งตึกดำ แต่ละคนก็โพสท่าแบบไม่ยอมกันเลย บิดได้บิด เอวหักกันไปข้างหนึ่ง ทำเต็มที่กันสุดๆ เลิศไม่ไหว และแม้ว่าจะใส่ชุดไทยก็ตาม แต่ถ้าเพลงอมนี้มา Hit the what you ตรึดตรึดตรึดก็เต้นมันไปทั้งผ้าถุงนั่นแหละค่ะ ไม่สนว่าลูกใคร ชุดไทยแล้วยังไง การเต้นมันอยู่ในเส้นเลือด ห้ามร่างกายไม่ให้เคลื่อนไหวไม่ได้จริงๆ แอดยังชอบ ถ้าดนตรีมาเบมอนก็เต้นได้ทุกที่ม้วนจอยได้ทุกทางและปิดท้ายด้วยการเดินแบบและโพสท่าจบของเจ้าชิกิต้า ทีมงานบรีวาแค่เดินเข้าหากล้องทำท่าจบพอ เจ้าชิกิจัดให้เลยช่ำๆหมุนตัวย้ำไปเลย3รอบ แล้วก็เวียนหัวเองด้วยนะ โอ้ยยอมใจในความล้นของหนูจริงๆ เจ้าชิกิ และมีอีกช็อตหนึ่งตอนขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ น้องๆยืนเรียงกันอ๋อหอ ฉันได้เห็นความงามแบบชัดๆ นี่มันนางฟ้าตกลงมาจากสวรรค์ พากันมาเดินเล่นในห้างหรืออย่างไร และทุกคนมารยาทดีงามสุดๆ ชิกิต้ากับภริตา train กันมาอย่างดี friendly กับแฟนคลับมาก โบกมือทักทายไม่หยุดไหว้ไม่ยั้ง นี่เบมอนกลายเป็นทูตการท่องเที่ยวไทยไปแล้วใช่ไหมเนี่ย พอเสร็จจากไอคอนสยามน้องๆก็เปลี่ยนชุดแล้วไปหาอะไรโอ้ยชุดไปกินข้าวก็น่ารักอีกแล้วภริตาสวยหวานมาก HARAM ก็แท้โอ้ยฉันชอบจังเลยอะโดยคู่หู roommate ชิฮยอนพุ่งไปร้านนี้เลยค่ะและยืนกินมันตรงนั้นเลยคู่นี้ eat แหลกแถม react ให้แบบเล่นใหญ่ตาโตยิ่งกว่าเป็นงานที่สุดงานคู่สองคนนี้ต้องมาพาชิมกันตัวแตกไปเลยเงือเงอเงอมีป้อนให้กันด้วยพี่ AHYEON ป้อนให้น้องชิกเกะเป็นเอ็นดูคงจะหิวเพราะเหนื่อยกันมาทั้งวันเลยนะคะกินกันไม่หยุดเลยลูกและก็มีคนมาเฉลยแล้วนะคะว่าที่ AHYEON ป้อนให้ชิกิต้าไปนั้นมันคือเนื้อจระเข้ค่ะเพื่อนๆโอ้ยฉันช็อกสองคนนี้เลือกกินเนื้อจระเข้กันเลยเหรอสุดยอดจริงๆส่วน member คนอื่นก็ช้อปปิ้งชิลๆซื้อของกินฟินๆที่ HARAM ถือนั้นน้ำมะม่วงปั่นแน่ๆเลย และนี่ก็คือกิจกรรมของเบมอนภายใน1วันที่แอดหามาฝากให้เพื่อนๆนะคะหากแอดตกหล่นช่วงไหนเพื่อนๆมาเม้นเสริมเพิ่มอัปเดตให้เพื่อนๆในช่องได้รู้ใต้คลิปนี้ได้เลยเบมอนเที่ยวไทยแล้วดูมีความสุขสนุกทุกคนในทุกๆที่ที่ไปเลยนะคะเห็นแบบนี้แล้วพวกเราก็สนุกและมีความสุขตามไปด้วยเลย
Okay.
และท้ายนี้ใครที่เป็นเพื่อนใหม่ของช่องเราที่หลงเขามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกถ้าฟังเสียงแอดแล้วไม่รู้สึกปวดหูก็กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่อัปเดตของเบมอนส่วนเพื่อนๆที่น่ารักที่กดติดตามแล้วแอดขอกราบค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่องมากมายมีความสุขมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Okay.